สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้สาขาศรีราชากับ BMW F สามสิบ สาม สาม ศูนย์ อี ตัว ไอ ดี หก นะครับ จอเล็ก ติดตั้งจอ Android สิบสองจุดสาม นิ้ว ตัว Top Spec Premium ยังไงก็มีเสียง delay นะครับ แต่ที่ Eakcoding ไม่มีเสียง delay ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูกันครับ นะครับ มาดูกันเสียง delay เป็นยังไง
คิดนำแบบคนอื่นเขาบ้างประเทศชาติจะ
เห็นไหมครับ
เจริญ อยากกินข้าวเที่ยงเนี่ยยังไม่ถึงที่
กดปุ๊บมันไม่หยุดปั๊บ ปากไม่ตรงกับเสียงนะครับ
เขาซื้อไว้
นะ
แล้วเวลาเลิกงานอ่ะ
อ่า นี่นะครับคือเสียง delay ก็จะเป็นจอตัวนี้นะครับ ที่มีเสียง delay นี่นะครับก็จะเป็นจอตัวนี้ แล้วเวลาเพิ่มเสียงก็ต้องเพิ่มสักประมาณนี้เลยนะครับ เกือบเต็มหลอด ก็คือเสียงมาไม่เต็มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้กันปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ แก้แล้วมาดูกัน ปากตรงไหม
เดี๋ยวเที่ยงบ้าเลยเพิ่งสิบเอ็ดโมงเอง
กดปุ๊บหยุดปั๊บ
ไปกินข้าวก่อนเวลานี่เดี๋ยว
เห็นไหมครับ แหม
พี่หมอนก็ด่าหรอกนี่ไงประเทศชาติ
ต้องแบบนี้นะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ
คิดนำแบบคนอื่น
คือชัดมากนะฮะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อม Full Option Coding ก็ไม่มีอะไรมาก ล็อกกระจกพับออโต้นะครับ อันนี้การนำสองจอนะครับศรีราชา ไป ลำคาญฟลิปหน่อยปึ๊บ โอเค นะฮะ ดูได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับ YouTube นะฮะ ปึ้งปึ้ง นี่แหละ Spotify นะครับ Netflix นะครับ ดูได้แน่นอน Disney Plus ที วีออนไลน์นะครับ นะ โอเค กล้องหลังตัวเดิมนะครับ แน่ ทำสองจอนะครับ เอ่อ เอ้ย โอเค อ่ะ มาดู Apple CarPlay นะครับ ไม่ต้อง coding นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน Head Unit ปลอดภัย Lifetime Apple CarPlay นะครับ นี่เลย นะ สมบูรณ์แบบนะครับ คือชัดไหม มาดูเถอะครับ ผมรับรองว่าชัดแน่นอน ที่สำคัญคือไม่มีเสียง delay นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้ง Eakcoding ยินดีบริการทุกสาขานะครับ วันนี้สาขาศรีราชาเสร็จแล้ว สวัสดีครับ